สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเก็บดอกกาแฟเอาไปทำชากันดูนะครับอ่า
ทำอะไรอยู่คะ
ครับกำลังเก็บดอกกาแฟครับ
อ๋อ
อ่าตอนนี้นี่ พอเริ่มเก็บหลายต้นเริ่มเก็บคล่องเนาะก็รู้สึกว่าพอที่จะแตะแตะถ้าดอกมันร่วงก็แปลว่าเก็บได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าดอกมันไม่ร่วงต้นมันไม่ให้ เราก็ไม่ต้องไปฝืนดึงออกมา เดี๋ยวจะทำให้ผลเสียหายเนาะอ่า
แล้วดอกกาแฟสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ทำชาครับผม
อืมชาดอกกาแฟเนาะ
เดี๋ยวจะลองทำชาดูอ่าก็คือเราก็จับไปที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะช่อดอก
ค่ะ
ช่อดอกเนี่ยครับที่มันเป็นก้อนๆนะครับหลายๆดอกแล้วเราก็ลูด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 นิดนึง
ค่ะ อืม คือคือ
ลูดเบาๆมือ
คือลักษณะดอกแบบไหนคะถึงจะเก็บได้
ลักษณะดอกแบบไหนก็
อ่าอ่าอันนี้อันนี้มีตูมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าถ้าอย่างตูมเนี่ยเก็บไม่ได้แน่นอนเนาะดอกที่ด้านในขาวๆก็คือเก็บไม่ได้อ่าเราก็ใช้ลักษณะว่าลูดครับอ่าเราลูดหลายๆดอกถ้าเกิดเก็บได้เนี่ยเขาจะหลุดติดมือเรามาเลยแต่ถ้าเก็บไม่ได้ต้นเขายังไม่ให้เนี่ยก็จะไม่หลุดเนาะอ่าก็จะไม่หลุด
อืม อืม อืมคือบานแล้วอย่างนี้มีผลกับเอ่อเราเก็บดอกกาแฟอย่างเงี้ยค่ะมีผลกับเอ่อเขาเรียกว่าผลเนาะ
อ่า
กับมีผลกับดอกกาแฟไหมคะว่าแบบเออมีผลกับลูกของกาแฟไหม ว่า
คิดว่าไม่มีแล้วนะครับคิดว่าไม่มีเนาะเพราะว่าเราเลือกเก็บที่ดอกที่บานที่เตรียมจะโรยแล้วแต่ดอกที่เขายังไม่หลุดมาให้เราเราก็ไม่ดึงนะครับ
เออ อ๋อพอดึงเสร็จแล้วมันก็จะเหลือเหลืออันนี้ไว้เนาะเขาเรียกเกสร
อ่า เหลือเกสรตัวผู้ใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
อ่า
ค่ะเอาดูอย่าง
แต่ว่าเราจะไม่ดึงจนถึงขั้วดอกมันหลุดมาด้วยเพราะว่าขั้วดอกที่เป็นสีเขียวๆก็คือจะพัฒนากลายเป็นผลเนี่ย
อ๋อไม่ดึงขั้วมานะคะ
อ่า
อ่าแล้วอย่างดูนี้อันนี้นี่คือ เนี่ยบางอันเขาก็จะ ดึงออกมาได้ละอ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะง่ายเลยค่ะทุกคนอืม
อ่า ครับ อ่า
อ่าถ้าดึงได้เนี่ยคือง่ายเลยเนาะอืม
ครับ เราก็ใช้แบบ
อืม
เหมือนรวบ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 ๆถ้าเขาหลุดมาให้ ก็เอา
อืม
ถ้าเขาเหนียวอยู่ก็ไม่เอา
อืมแสดงว่าเขาไม่ให้อย่างเนี้ยค่ะ
อืม
อย่างอันเนี้ยคือเหมือนเขาจะเหนียวเหนียวอยู่ค่ะยังไม่ได้ค่ะทุกคน
ครับ อืม
อ่าเดี๋ยวเอ่อพอพอเราเก็บเสร็จแล้วมันก็จะเนี่ยค่ะที่เก็บได้เนาะอ่า ก็จะต้องเอาไปตากหรืออบก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็คงต้องเอาไปทำในกรรมวิธีในการทำชาต่อไปเนาะ
อืม อ่าค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาหาความรู้การทำชากัน
ค่ะเดี๋ยวไว้มาชิมกันแต่ว่าคือตอนเนี้ยเราได้กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
ครับ
เออ หอมคือ ยืนอยู่ใกล้ๆก็ได้ได้กลิ่นหอมของดอกกาแฟเนาะ
หอมมากเลยนะครับ กลิ่นคล้ายๆดอกมะลิหรือว่าดอกพุดเงี้ยนะครับ เป็นแบบโทนดอกไม้สีขาวเนาะ แต่กลิ่นก็ค่อนข้างฉุนแรงเนาะ กลิ่นค่อนข้างหอม หอมฉุนแรงเลยนะครับ อืม ไม่รู้จะมีใครเหม็นหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่คนทำกาแฟก็ว่าหอมนะครับ ไม่เหม็นหรอกครับ หอม อ่า เคยแบบว่าเอาดอกสดไป ไปใส่น้ำร้อน แล้วก็จะชงเป็นชา สรุปเหม็นเขียวครับ เหม็นเขียว ไม่อร่อย เดี๋ยวต้องไปลองสูตรอื่นดูบ้างนะครับ ว่าจะนวดก่อนหรือว่าจะนึ่งก่อนนะครับ จะลองสูตรอื่นบ้างเผื่อจะอร่อยขึ้น อ่า อย่างโซนนี้นะครับ ก็เริ่มมีผลผลิตของกาแฟเริ่มเห็นเป็นผลเล็กๆขึ้นมาแล้วเนาะ อ่า อันนี้มาเก็บดอกอีกทีนึง แต่มีผลผลิตมาจากดอกกาแฟชุดแรกนะครับ โอเค เก็บก็ต้องเก็บอย่างระมัดระวัง ดอกผลจะร่วงไปด้วยนะครับ อย่างต้นนี้ยังมีดอกขาวๆให้เก็บกันอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้กันต่อ ดอกสวยมากเลยนะครับ หอมด้วย ถ้าเก็บแล้วขั้วหลุดติดมือมาอย่างนี้นะครับ ผลผลิตเสียหายแน่นอนเลยนะครับ นี่ น่าจะสี่ห้าผลนะครับ ตรงนี้เนาะ เออ มือหนักเกินไป การเก็บกาแฟก็สอนว่าถ้าต้นกาแฟเขาไม่ให้เราก็อย่าไปฝืนดึงนะครับ พอหลุดออกมาอย่างนี้ก็จะทำให้เราผลผลิตกาแฟเราเสียหายเนาะ หลังจากที่เก็บชาดอกกาแฟนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ได้ประมาณนี้ ลองชั่งดูนะ ได้เท่าไหร่นะครับ แทค่าแล้วนะครับร้อยสี่สิบกรัม เก็บชั่วโมงได้ร้อยสี่สิบกรัมนะครับ เก็บใช้เวลาเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่า หลังจากที่เก็บเสร็จเราก็เอามาตากนะครับ บนที่ตากกาแฟเนาะ ตากในกระด้งยางรัก อืม แต่ตากใต้สแลนเหมือนตากกาแฟเลยมันเริ่มสลบลงมาจากการนวดนะครับ ลองเอามานวดดูนิดหน่อยเนาะ เพื่อจะกระตุ้นความหอม เก็บใส่ถุงแล้วนะครับ ชาดอกกาแฟวันนั้นนะครับ ชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหลือห้าสิบเอ็ดกรัมนะครับ โอเค ชาดอกกาแฟที่เราเก็บเมื่อวานนะครับ พอตากได้สลบประมาณนี้ ก็ลองแบ่งมา เท่าไหร่นะ หนึ่ง หนึ่งกรัม จะมาลองชงชาดู ชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ น้ำร้อนของเราที่อุณหภูมิ เก้าสิบกว่าองศานะครับ เก้าสิบองศา ลองดูนะครับ ใช้ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้ผมก็จะ เก็บชานี้ใส่ถุงแล้ว โอเค น้ำแค่นี้ อ่า ปิดฝาไว้ด้วย จับเวลา สี่นาทีครับ อ่า ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครบสี่นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันนะว่า ชาดอกกาแฟของเราจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าดูจากสภาพนะตอนนี้เนาะ โอ้ ดอกกาแฟก็ บานออกมานะครับ สีดูสวยเลย ดูเป็นชาดอกไม้สวยเลยนะครับ โอเค